สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะครับ วันนี้อยู่บ้านเราเองนะฮะออกมารับจ้างขุดทั่วทีปนะครับ วันนี้ไปสองงานแล้วอันนี้งานที่สอง ปั้นเด็กใหม่ครับอาจจะไม่คล่องนะฮะเพิ่งขับวันแรกนะครับ เป็นไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยห่างหายกันไปนานนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายนะครับมีแต่งาน วันนี้มีโอกาสได้ ฝึกภาคปฏิบัติลูกน้องมือใหม่นะฮะ งานนี้ก็จะเป็นการ ละลาย คันคูสระนะครับ เพราะว่าทางลูกค้าต้องการจะปลูกเถียงนา และทีนี้พื้นที่ไม่พอนะครับพื้นที่ไม่พอ ไม่อยากจะถมดินนะครับก็เลยเอาคันคูสระ เคลียร์ออกมานะฮะเพื่อจะได้พื้นที่ปลูกเถียง ก็พอดีครับเลย ให้ลูกน้อง เด็กใหม่นะฮะ มาลองวิชา วันนี้เราก็อยู่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับ เอาเลขออกตัวนี่ บริขึ้นเลยเรื่องเลข นานๆเดี๋ยวเอาห้าตันออกนะครับ ส่วนมากจะเอาสามตันนะครับเพราะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ อันนี้งานอยู่แถวบ้านก็เลย เอาลูกน้องคนใหม่มาฝึก วันนี้วันแรกนะครับเพิ่งได้จับเพิ่งได้เคยจับ อันดับแรกมันก็จะมีกอไผ่นะฮะกอไผ่ เท่าๆกันกับตัวหลังรถขุดนะครับกอหนึ่งอยู่ตรงนี้เอาลงไปแล้วนะครับ เอาลงให้ก่อนแล้วให้ เขาทำงานได้สะดวก งานการก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงหลังๆนี่ก็ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะงาน เดือนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบวันนั่นแหละครับ กำเข้าอย่าเบ้เออ ถ้าบอกเขาไม่เข้าใจนะครับต้องได้ ต้องทำเองลงมือทำนะครับจะได้รู้ เลิกเลิกโพดเลิกโพด ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับฝนก็ยังตกลงมาอยู่เรื่อยๆพายุเข้าหลายลูกนะฮะ ก็ ชาวนาก็ลำบากครับ ข้าวก็ไม่เป็นราคาแถมผลผลิตก็ออกมาไม่ดีด้วยแถมฝนยังมาตกซ้ำน้ำท่วม นาข้าวนะฮะ ปีหกสี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเศรษฐกิจ เป็นแบบนี้ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ ลักษณะดินก็จะเป็นดินเหนียวนะฮะดินเหนียวปนหิน แต่ก็ยังดีครับดินแห้ง แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งนะครับ อ่ะเดือนนี้ก็เป็น ครบรอบ สองปีเต็มนะครับสำหรับรถขุด ยู ห้าห้า นะฮะ ออกมาได้สองปีเต็มแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสามปีครับ ส่วนสามตันก็หมดงวดไปแล้ว หาแต่เงินครับทีนี้มันนี่ หาเงินบ้างซ่อมบ้างนะฮะ ซ่อมก็ไม่มีอะไรครับส่วนมากก็ทำเอ ส่วนพวกรถ ขุด คูโบต้านะครับ เรา ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาความร้อนขึ้นนะครับ ยู ห้าห้า นี้ตัดไปเลยครับไม่มีครับ ทำงานทั้งวัน กลางแดดจ้านะฮะความร้อนไม่ขึ้นครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเปลี่ยนมูเล่นะฮะ ท่านใดออกมาก็ขอแนะนำนะครับเปลี่ยนมูเล่สายพาน ตัวพัดลมนะครับ แรงลมจะแรง ลมจะเป่าแรงนะครับเครื่องจะไม่ร้อน สตาร์ทตอนเช้าเท่าไหร่ก็ความร้อนขึ้นเท่านั้นจนถึงดับเครื่องตอนเย็นนั่นแหละครับ ส่วนสามตันก็เดิมๆครับไม่ ไม่ได้ทำอะไรก็มีแต่เป่าแผงแอร์เป่าเป่า แผงหม้อน้ำ ทำความสะอาดนะครับ ความร้อนก็ขึ้นไม่เกินครึ่งครับ ขึ้นมาไม่เกินครึ่งเดียว ก็ถือว่าปกตินะครับ เออ <laughs> อันนี้ก็เป็นความยาวส่วนเกินของบุ้งกีนะครับเนื่องจากเราใส่ quick coupler ความยาวก็จะยื่นออกมานะฮะเวลาเรา ดึง arm เข้าสุดสุดมือนี่จะชนกระบอกนะครับอันนี้ ต้องระวังนะครับท่านใดที่จะ ซื้อใส่นะฮะ ผมก็โดนบ่อยครับเฉียดชิวครับไม่ไม่ได้โดนตรงๆ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ท่านใดอยากสนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานก็คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรใต้คลิป add ไลน์มาเลยก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ อ่ะสำหรับรายการรับจ้างขุดทั่วทีปโดยทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ